ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในฤดูฝนมีการเตรียมดำข้าว ทุกครอบครัวออกไปไถนา เตรียมการเพาะปลูก มีครอบครัวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำพร้าพ่อ ออกไปปฏิบัติภารกิจเช่นเดียวกัน วันหนึ่งเขาไถนาอยู่นานจนสายตะวันขึ้นสูงแล้ว เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียมากกว่าปกติ และหิวข้าวมากกว่าทุกวัน ปกติแล้วแม่ผู้ชราจะมาส่งข้าวให้ทุกวัน แต่วันนี้กลับมาช้าผิดปกติ เขาจึงหยุดไถนาเข้ามาพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ มองไปทางบ้าน รอแม่ที่จะมาส่งข้าวด้วยความรู้สึกกระวนกระวายใจ ยิ่งสาย ตะวันยิ่งขึ้นสูง แดดยิ่งร้อน ความหิวกระหายยิ่งทวีคูณขึ้น ทันใดนั้น เขามองเห็นแม่เดินเลียบมาตามคันนา พร้อมกับกล่องข้าวน้อย เขารู้สึกไม่พอใจที่แม่เอากล่องข้าวน้อยนั้นมาช้า ด้วยความหิวกระหาย จนตาลายอารมณ์พลุ่งพล่าน เขาคิดว่าในกล่องข้าวนั้นเขาคงกินไม่อิ่มแน่ๆ จึงเอ่ยต่อว่าแม่ตนเองไป อีแก่ มึงทำอะไรอยู่ ถึงมาส่งข้าวให้กูช้านัก กล่องข้าวก็เอามาแค่น้อยๆ กูจะไปกินอิ่มหรอ ผู้เป็นแม่เอ่ยปากตอบลูกว่า ถึงกล่องข้าวจะน้อย แต่ก็น้อยแต่แน่น ลูกเอ๋ย ลองกินดูก่อน ด้วยความหิวเหน็ดเหนื่อย ความโมโห หูอื้อ ตาลายไม่ยอมฟังเสียงใดๆ เกิดบันดาลโทสะอย่างแรง จึงเขวี้ยงไม้เข้าตีแม่ที่แก่ชราล้มลง แล้วเดินไปกินข้าวจนอิ่ม แต่แล้วข้าวก็ยังไม่หมดกล่อง ชายหนุ่มรู้สึกผิด จึงเข้าไปกอดแม่ ร้องไห้โฮ สำนึกผิดที่ฆ่าแม่ของตนด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ เมื่อชายหนุ่มปลงศพแม่แล้ว ขอร้องชักชวนญาติมิตรชาวบ้าน ช่วยกันปั้นอิฐก่อเป็นฐานเจดีย์ บรรจุอัฐแม่ไว้ จึงได้ชื่อว่า ธาตุกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ จนตราบทุกวันนี้